สวัสดีครับ พบเจอกันวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นุนันทภูมิรายงานตัวครับ สวัสดีครับ สภาทุเรียนเช้านี้นะฮะ ประเด็นที่จะมาพูดคุยกันนะฮะ ก็เป็นประเด็นเรื่องแขนง นะฮะ พอดีมีพี่คนหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานมากฮะ อยู่แถวแถวทุ่งไตอิน เมื่อวานโทรมาก็โอ้โหคุยกันลากยาวเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เขาถามก็คือเรื่องของความสำคัญของแขนงนี่แหละนะครับ ว่า มีไว้ทำไมควรตัดช่วงไหนดี นะครับ ผมก็ตอบแกกวนๆไป <laughs> แกก็ขำใหญ่เลยนะฮะแต่วันนี้จะมาคุยให้ฟังในสภาทุเรียนเช้านี้นะฮะว่าแขนงเนี่ยมีความสำคัญยังไงแล้วเราจะอ่ามีการตัดมีการไว้ในช่วงไหน คือมันต้องมีช่วงจังหวะของมันความสำคัญนะฮะผมก็เลยจะไปเน้นในเรื่องของช่วงจังหวะมากกว่าอ่าแล้วผมนะครับตัวผมเองนะครับมีวิธีการที่จะจัดการกับแขนงอย่างไรบ้างอ่ะโอเคมาคุยกันนะครับ แต่นี้ต้องบอกเรื่องความสำคัญก่อนนะความสำคัญของแขนงเนี่ยในในส่วนตัวเนี่ยนะครับเอาไว้จับสัญญาณได้หลายสัญญาณเหมือนกันนะ นะครับอ่าแต่ความสำคัญหลักๆของเขาเลยวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าไม่มีแขนงในเนี่ย เราไม่มีสายพันธุ์ทุเรียนเอามาปลูกนะฮะ เพราะว่าการที่จะปลูกทุเรียนอ่ะการที่จะไปอะไรนะเขาเรียกว่าขยายสายพันธุ์เนี่ยเขาจะใช้แขนงในส่วนใหญ่ นะครับใช้แขนงในเพื่อที่จะเอามาเสียบยอดกับ ต้นเพาะชำที่เราเพาะขึ้นมาเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วก็เป็นตอเนี่ยนะครับแล้วเราก็ไปตัดตอแล้วก็เสียบเนี่ย ผมเคยไปเรียนเสียบด้วยนะเคยเรียนจริงๆจังๆเลยนะ แล้วก็เอายอดมันมาเสียบเนี่ยยอดที่เขาเอามาเนี่ยคือแขนงแล้วแขนงที่ดีที่สุดหรือยอดแขนงที่ดีที่สุดจะต้องเป็นต้นทุเรียนที่ไม่มีการทำสารเลย นะครับโดยการที่ ทำทุเรียนมืออาชีพเนี่ยเขาจะ เขาจะเก็บต้นต้นต้นทุเรียนของเขาไว้เลยต้นเนี่ยอายุประมาณสักห้าปีแปดปีสิบปีต้นยิ่งอายุเยอะยิ่งดีนะครับแล้วเขาจะไม่ทำสารต้นทุเรียนที่จะเอามาเป็นแม่พันธุ์ไว้ขยายพันธุ์เนี่ยเขาจะไม่ทำสารเลยนะครับเขาจะเอาไว้เก็บแขนงเพื่อเอามาเสียบยอดในปะลำนะครับเขาจะไปเก็บแขนงเนี่ยแหละมาตัดตัดตัดแล้วก็เอามาเสียบยอดนะครับนี่คือความสำคัญของเขาถ้าไม่มีแขนงนะ จบครับเราขยายสายพันธุ์ไม่ได้อะ คือต้องไปเอายอดทางปลายปลายไปปลายไปปลายมาแต่ยอดแขนงอ่ะดีสุดนะฮะอ่ะ อย่างนั้นก่อนแต่นี้ โดยแขนงของผมเองเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมอ่ะจะเก็บไว้ในช่วงแรกเลยนะเป็น step เลยนะให้แบบหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะ หนึ่งนะครับเก็บเอาไว้สมมุติว่าเราวันนี้เราตัดผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยตัดผลผลิตเสร็จแล้วแขนงจะเป็นตัววัด ในเรื่องของการฟื้นต้น ความสมบูรณ์ของต้น อย่างแรกเลยที่สังเกตได้ นะครับถ้าเราตัดผลผลิตเสร็จแล้ว ต้นทุเรียนเรามีการแตกแขนงดีอะไรดีแสดงว่าพลังงานสำรองเขาเหลือเยอะนะครับต้นเขาสมบูรณ์ดีนะครับสามารถที่จะพักต้นแล้วสามารถไปต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดต้นโทรม ถึงขนาดที่ว่าจะต้องฟื้นต้นเนี่ยครับในเรื่องของการฟื้นระบบรากอาจจะเอาอ่าเอาน้ำหมักมาราดยูอ่าอะไรนะ เอาน้ำหมักมาราดเอาฮิวมิกมาลงเอาอะไรไปลงเพื่อฟื้นฟูระบบรากของเขาทางใบก็จะมีการพ่นแมกนีเซียมสังกะสีเพื่อคืนสีให้กับใบ แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าต้นนี้ฟื้นต้นดีแล้วหรือยังก็ต้องมาดูที่แขนง นะครับ ผมผมจะบอกตลอดว่าดูสัญญาณการฟื้นชีพก็คือดูการแตกแขนงในภายในต้นของเขาว่าเขาแตกแขนงดีหรือยังเหมือนต้นที่เป็นต้นโทรมก็ได้อะ ต้นโทรมไม่แตกยอดเลยต้นโอ้ยสังเกตว่าเป็นโรครากเน่าโคนเน่าหรือเปล่าเป็นไฟทอปเทอร่าหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าใบเหลืองสร้อยๆลงมาแต่ถ้าเกิดเราทำการเข้าไปฟื้นต้นทำการเอาน้ำหมักเข้าไปลงทำการเอาฮิวมิกไปลงเอายาลาไปราดไปอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บจะดูอะไรก็ดูสัญญาณการฟื้นชีพของการแตกแขนง นะครับ แขนงก็เลยมีความสำคัญนะครับ นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหออกมาแล้วก็รูดเมื่อวานพี่เขาก็ถามผมแบบนี้แหละเอ้ยออกมาแล้วก็รูดออกมาแล้วก็รูดบางคนแนะนำว่าออกมาแล้วรูดเลยไม่ได้อะ เราต้องดูก่อนบางทีถ้าต้นไหนโทรมแขนงออกมาแล้วต้องเก็บแขนงไว้ก่อนให้แขนงช่วยสังเคราะห์แสงภายในต้นก่อนเพราะว่าใบเนี่ยยังโทรมอยู่เลยนะครับใบยังเศร้าใบยังไม่มีสีเลยอ่ะศักยภาพในการสังเคราะห์แสงก็ไม่ได้สู้แขนงไม่ได้ก็ต้องเก็บแขนงไว้นะครับ อ่าแล้วแขนงเกี่ยวตอนไหนอ่าสำคัญ นะครับ ตัวต่อมาครับเมื่อครั้งแรกออกมาเสร็จแล้วเนี่ยอ่าหลังจากที่เราตัดผลผลิตเสร็จแล้วเราดูแขนงแล้วอะไรแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการตัดแต่งกิ่งในการตัดแต่งกิ่งเนี้ยเราจะตัดแขนงไปด้วย นะครับแล้วก็ตัดแขนงเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็บูมใบชุดที่หนึ่งออกมาพอได้ใบชุดที่หนึ่งออกมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีแขนงในตามเข้ามาด้วยอีกนะครับมันก็จะมีแขนงในแตกออกมาหลังจากที่เราได้ใบชุดที่หนึ่งเราก็บำรุงใบชุดที่หนึ่งพัฒนาคุณภาพใบชุดที่หนึ่งไปมันก็จะมีแขนงในแตกเข้ามาโดยปกติของมันอยู่แล้วในระหว่างที่มันแตกเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วยขบวนการขนถ่ายพลังงาน ถ้าพื้นที่ไหนแขนงเนี่ย ไม่ได้รับแสงแดด เขาบอกว่ามันเป็นเสือนอนกินมันกินอย่างเดียวไม่ใช่ครับในระหว่างที่มันกินมันทำหน้าที่ขนถ่ายพลังงานจากใบสู่ท้องกิ่งนะครับ มันไม่ได้กินอย่างเดียวนะฮะเพราะในระหว่างที่มันกินมันต้องขวนขวายหาอาหารในเมื่อมันสังเคราะห์เองจากแสงไม่ได้เพราะว่ามันโดนบดบังมันเป็นแขนงที่อยู่ภายในต้น แต่มันสามารถขนถ่ายพลังงานได้เพราะมันต้องดึงพลังงานลงมาเพื่อให้ตัวมันขยายและเติบโตนึกภาพออกไหม ถ้ามันไม่ได้ช่วยสังเคราะห์แสงแต่มันก็ต้องช่วยขนถ่ายพลังงานแน่ๆมันต้องมี ความสำคัญสักอย่างสินะนะครับไม่ได้ช่วยอย่างหนึ่งก็ต้องช่วยอย่างหนึ่งละ อ่าโอเคไหมนะครับในเรื่องของการสังเคราะห์แสงเนี่ยอ่าสังเคราะห์แสงดีแต่ถ้าไม่มีการขนถ่ายพลังงานลงมาสู่ท้องกิ่งเลยต้นไม้ต้นนั้นก็แย่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันต้องสังเคราะห์ได้แล้วก็ขนถ่ายพลังงานได้ถ้ามันช่วยสังเคราะห์ไม่ได้แต่มันช่วยขนถ่ายได้แน่นอนโอเครอบที่หนึ่งนะครับตัวต่อมาการแต่งแขนงรอบที่สอง เมื่อกี้แต่งแต่งตอนตัดนะตอนตัดแต่งกิ่งนะอ่ะรอบที่สองคือการดึงใบชุดที่สองการที่จะให้ใบชุดที่สองออกมาดีหรือไม่ดี นะครับดีหรือไม่ดี ต้องมีการเกี่ยวแขนงเพื่อกระตุ้น ถ้าครั้งแรกเราเราตัดแต่งกิ่งแบบดีแล้วอะสางกิ่งดีแล้วอะไรดีแล้วในการตัดแต่งครั้งที่สองนะครับจะต้องตัดแต่งเพื่อช่วยกระตุ้นให้เกิดการแตกใบสองได้ดี นะครับได้ดีกว่าเดิมอะถ้าไม่แต่งแตกได้ไหมแตกได้ครับแต่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเรามีการเกี่ยวแขนงภายในช่วยนะครับมีเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่นิดๆหน่อยๆช่วยมันจะทำให้แตกใบชุดที่สองออกมาดี ถ้าคนทำใบชุดที่สามเราเกี่ยวแล้วให้แตกใบที่สองมาแล้วอ่ะหลังจากนั้นในระหว่างที่พัฒนาคุณภาพใบชุดที่สองนะครับจนถึงใบชุดที่สามมันก็จะต้องมีการแตกแขนงอีกแน่นอนนะครับพอจะได้ใบชุดที่สามก็ต้องมีการเกี่ยวแขนงช่วยเพื่อให้แตกใบชุดที่สามออกมานะครับนี่ถ้าย้อนไปที่ทุเรียนเล็ก ถ้าย้อนไปที่ทุเรียนเล็กใครแต่งเพื่อกระตุ้นให้แตกใบได้ทุกรอบ ต้นทุเรียนจะโตเร็ว นะครับไม่ต้องไปหวังพึ่งปุ๋ยเทวดายาเทวดาที่ไหนจะให้ต้นทุเรียนโตเร็วๆแบบอะไรเลยนะเอาแค่พัฒนาคุณภาพใบตามรอบตามปกติใช้อาหารพื้นฐานตามปกตินะครับแต่มีการเกี่ยวแขนงช่วยเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ตัดแต่งเล็กๆน้อยๆช่วยเพื่อกระตุ้นการแตกใบให้เขาได้ทุกรอบทุเรียนเล็กจะโตเร็วมาก นะครับกิ่งก็จะดีมากนะครับลำต้นลำกิ่งนะครับคุณภาพใบก็จะดีมากด้วยนะครับอ่ะ แต่นี้ ย้อนกลับมาที่เกี่ยวแขนงทุเรียนโตแล้วกันทุเรียนเล็กไม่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 ได้มีอะไรมากนะครับพอหลังจากนั้นสมมุติว่าเราเกี่ยวในการเกี่ยวแขนงครั้งที่สองเนี่ยเราจะเลือกเกี่ยวแขนงเพื่อ อะไรนะเพื่อกระตุ้นให้เกิดแตกใบชุดที่สองเพื่อเพื่อเพิ่มเพิ่มปริมาณใบเพิ่มปริมาณการแตกในใบชุดที่สองแต่เทคนิคของผมเลยเนี่ย ถ้าทำใบสองชุดอย่างเช่นสวนอาจารย์ต้นนะปัจจุบันเนี้ยนะเดี๋ยวก็จะเริ่มเกี่ยวแขนงแล้วเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแตกใบชุดที่สองเนี่ยเราจะเกี่ยวเฉพาะแขนงที่ พัฒนาไปจนถึงแก่แล้ว แขนงที่เริ่มแตกหรือแขนงที่อ่อนๆอยู่เราจะไม่เกี่ยวเราจะเก็บไว้เก็บไว้อะไรเก็บไว้รับสาร เพราะในช่วงใบที่สองเป็นเพสลาดเราจะทำสารแพคโคบิวตาโซใช่ไหมนะครับเราจะต้องเก็บแขนงไว้รับสารด้วยทำไมต้องเก็บ นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่การรับสาร นึกภาพไหมครับโอ้ถ้าถ้าลงรายละเอียดนี่ เวลาเยอะเลยนะเนี่ย เพราะว่าถ้าโดยปกติพวกผมทำกันเนี่ยผมจะทำใบชุดที่หนึ่งเนี่ยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใบชุดที่สองเนี่ยไม่ได้เน้นแล้วแตกเท่าไหร่ช่างมันแต่ก็จะเพิ่มให้มันแตกได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละแต่จะมีแขนงในเนี่ยเอาไว้ช่วยในเรื่องของการรับสาร นะครับการรับสารแพคโคเนี่ยสารแพคโคเนี่ยครับไปได้ดีที่สุด กับท่อน้ำ ไปได้ดีที่สุดกับท่อน้ำแสดงว่าสารแพคโคออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดเดินทางได้ดีที่สุดไปกับท่อน้ำแสดงว่าสารแพคโคเนี่ยเก่งที่สุดคือเก่งทางระบบราก ทางระบบรากไม่ได้เก่งเอามาฉีดทางทรงพุ่มทางใบนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราฉีดทรงพุ่มฉีดทางใบเนี่ยมันจะไปกับท่ออาหาร นะครับ ท่อน้ำเนี่ยคือทางรากในต้นพืชมีท่อน้ำกับท่ออาหาร ท่ออาหารอยู่ด้านนอก ด้านนอกติดติด ติดเปลือก อ่าท่อน้ำ ที่จะเรียมเลียงลำเลียงธาตุอาหารเนี่ยขึ้นขึ้นเนี่ยไปกับท่อน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านในแกนต้นนะครับมันจะมีสองท่อคู่กัน นะครับขึ้นกับลงนะครับสารแพคโคเนี่ยไปกับท่อขึ้นได้ดีกว่าคือไปกับท่อน้ำแสดงว่าสารแพคโคออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดทำงานได้ดีที่สุดเร็วที่สุดไปกับทางดินก็คือต้องใช้วิธีการลาดดิน นะครับแต่ปกติแล้วเนี่ย อ่าด้วยพืชทุเรียนเนี่ยเป็นพืชระบบรากตื้นมันกระทบสารโดยตรงมันไม่เหมือนมะม่วงนะฮะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ฉีดด้านบนก็คือฉีดไปที่ใบเพราะฉะนั้นการเดินทางของสารแพคโคที่ไปกับท่ออาหาร นะครับท่ออาหารจะไปได้ช้า นะครับไปได้ช้า การฉีดที่แขนงนะครับจะไปได้เร็วกว่า ฉีดที่ใบนึกภาพออกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บแขนงไว้รับสาร ชัดเลยนะครับเพราะมันจะทำงานที่ที่ใบก่อนว่าอ่า สารแพคโคเนี่ยนะครับเป็นสารชะลอการเจริญเติบโตแต่คุณสมบัติคือการยับยั้งการสร้าง gibberellin acid และการ ยับยั้งการทำงานคือควบคุมการทำงานด้วย ควบคุมแบบยับยั้งเลยยับยั้งการทำงานของ gibberellin acid แต่มีระยะเวลาตามความเข้มข้นของปริมาณสารที่เราใช้ เพราะฉะนั้นที่ไหนมีมีมี gibberellin acid เนี่ยบ้างนะครับ gibberellin acid อยู่ที่ปลายยอดปลายรากครับเอาง่ายๆสองที่เลยมีอยู่ที่ปลายยอดกับปลายรากเราฉีดสารแพคโคไปที่ปลายยอดควบคุมการทำงานได้เลยภายในแปดชั่วโมง ครับควบคุมการทำงานที่ปลายยอดได้ภายในแปดชั่วโมงหลังจากนั้นเดินทางมากับท่ออาหารเพื่อลงมาที่ระบบราก อันเนี้ยใช้เวลาถ้ามีฝนเร็วครับอาจจะเจ็ดวันแต่ถ้าไม่มีฝนเกินสิบวันแน่นอน นะครับผมก็เลยให้กรอบเวลาไว้ เจ็ดถึงสิบ วัน รากจะตีปม คือการการเดินทางของสารเนี่ยกว่าจะมาถึงที่ระบบรากเราก็ไปดูไปดูที่ระบบรากได้เพราะว่าเมื่อสารแพคโคทำงานมันจะยืดไม่ออกยืดไม่ออกปุ๊บรากก็เลยเป็นปม โอเคจบเรื่องสาร กลับมาที่แขนงวันนี้จะมาคุยเรื่องแขนง นะครับ เดี๋ยวเยอะ กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบสองแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เลยจะมาที่แขนงอ้าวพอแขนงเก็บไว้รับสารเก็บไว้รับสารได้ครับหลังจากนั้นเราก็ฉีดสารไปที่แขนงเลยเราจะไปตัดอีกทีตอนไหนครับ กระตุ้นให้เกิดการแตกตุ่มตาดอก นะครับก็คือฉีดสะสมอาหารแล้วก็ฉีดนอกฉีดในไปเลยนะครับฉีดสะสมอาหารหลังจากที่เราลงสารเสร็จปุ๊บเราก็ฉีดสะสมอาหารแล้วก็ฉีดนอกฉีดในเพราะว่าใช้แขนงเนี่ยรับสารด้วยเออรับรับรับการสะสมอาหารด้วยนะครับสะสมอาหารที่ดีต้องมีตัวสะสมมีตัวเคลื่อนพลังงานช่วยกันแขนงก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนพลังงานแม้ว่าเขาอยู่ด้านในก็แล้วแต่ อย่าลืมนะครับเขาไม่ได้ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงแต่เขาทำหน้าที่เคลื่อนพลังงานให้กับเรา นะครับเราก็จะ ฉีดสะสมอาหารไปจนใบแก่เขียวเข้มตั้งชันขนานกับพื้นนะครับเข้าสู่ขบวนการอดน้ำไปสัก อาทิตย์หนึ่ง ห้าวันเจ็ดวันนะครับเริ่มแล้วเริ่มมีฟอร์มตุ่มตาดอกนิดๆหน่อยๆ เกี่ยวแขนงครับ เกี่ยวแขนงครั้งนี้จะเป็นการเกี่ยวเพื่อกระตุ้นให้ต้นไม้ออก อ่าสร้างตุ่มตาดอกได้เยอะมากขึ้นเพราะการตัดทุกการเกี่ยวจะเป็นตัวกระตุ้นทั้งหมด นะครับเราก็เกี่ยวเลย นะครับเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้สะสมอาหารเต็มที่ใบตั้งชันขนานกับพื้นใบเชิดเชิดพร้อมสภาพอากาศมานะครับความชื้นต่ำสภาพอากาศมาฝนทิ้งช่วง เข้าสู่ขบวนการส่งเสริมการออกดอกนะครับสามวันห้าวันเกี่ยวแขนงเลย นะครับแล้วหลังจากนั้น ตาดอกจะมานะหลังจากเกี่ยวแขนงเสร็จแล้วก็มีการพ่นท้องกิ่งเพื่อ อ่าล้างท้องกิ่งสักหน่อยนึงอ่าล้างเพี้ยแป้งเพี้ยปุยฝ้ายเพี้ยอะไรต่างๆที่จะคอยเล่นงานดอกเราณปัจจุบันตอนนั้นเพราะว่าเดี๋ยวดอกเราออกมาเป็นดอกเล็กๆตุ่มตาปูตาปลาเหยียบตีนตีนหนูเนี่ยเราใช้ยาแรงไม่ได้เดี๋ยวดอกเราไหม้เดี๋ยวดอกเราฝ่อเพราะฉะนั้นเตรียมเลยเตรียมพร้อมนะครับแล้วหลังจากนี้ แขนงเจอไม่ได้แล้วครับ หลังจากที่ได้ดอกมาแล้วได้ผลอ่อนมาแล้วมีแขนงลูดครับไม่มีความจำเป็นแล้ว เราลูดอย่างเดียวเลยถ้าเจอนะครับถ้าจะลูดแขนงออกไม่ให้มีแขนงภายในต้นช่วงจังหวะนี้แหละครับตั้งแต่ได้ดอกมาแล้ว บำรุงดอกบำรุงผลไปเรื่อยๆ ต้องเอาแขนงออกให้หมด นะครับเจอปุ๊บเอาออกเจอปุ๊บเอาออกเจอปุ๊บเอาออกเพราะเราเข้าไปอยู่แล้วไม่ว่าในขบวนการบริหารจัดการดอกก็คือการแต่งดอกนะครับเจอแขนงก็ลูดเลยนะครับการบริหารจัดการผลนะครับเข้าไปแต่งลูกแต่งอะไรแบบนี้เจอแขนงก็ลูดเลยโอเคไม่ผิดแต่แขนงในช่วงของการทำใบมีความสำคัญครับถึงแม้ว่าสังเคราะห์แสงไม่ได้แต่เขาช่วยเคลื่อนพลังงานได้แน่นอน สภาทุเรียนคุยเรื่องแขนงเพียงแค่นี้นะครับลากันไปเพียงเท่านี้ครับ